แก้วหน้าม้าโบราณ สวยไหมคะ สามต้นใหญ่จ้า แก้วสารพัดนึกต้นเล็กค่ะ แก้วหน้าม้าจ้า โอ้ยแก้วหน้าม้าตัวนี้ พญาจงอางจ้า ออกหน่อแล้วจ้า หน่อสามหน่อแล้วค่ะ ต้นนี้สอง ต้นนั้นหนึ่ง อันนี้แก้วสารพัดนึกจ้า ลูกสารพัดนึก Silver Dragon จ้า Black Velvet จ้า ต้นผู้จ้ะ เออตัวเมียตัวนี้สองต้นตัวผู้ ให้ก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า